สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ย่านัดสิมาแกงผักขี้เหล็กค่ะ ขี้เหล็กแห้งเนาะค่ะเนาะส่งมาจากเมืองไทยค่ะ นี่ค่ะแพ็คถุงอย่างดีเลยจ้ะ ถุงซีลมาอย่างดีพี่น้อง นี่ค่ะ ยายก็สิมาต้มเนาะค่ะพี่น้อง ต้มให้เพิ่นจืดยายจังสิมาแกงเนาะค่ะ นี่ค่ะ ยายกำลังต้มอยู่จ้าพี่น้อง ต้มเตาผิงเนาะค่ะเพื่อว่าสิได้ต้มโดนๆจักหน่อยพี่น้องต้มเตาผิงเตาฟืนนี่เนาะค่ะ ต้มให้เพิ่นจืดจักหน่อยเนาะค่ะกำลังเดือดเลยจ้าพี่น้อง ต้มจักสองน้ำเนาะค่ะ นี่ค่ะคือผักอันนี้คือผักขี้เหล็กแห้งที่ส่งมาเนาะจ้าพี่น้องนี่ค่ะ อันนี้เพิ่นยังบ่ทันได้เปื่อยเนาะค่ะเนาะสิต้มออกจักสองน้ำเนาะค่ะพี่น้อง นี่คือการต้มผักขี้เหล็กแห้งเนาะจ้ะ มันสิแห้งปานใดก็เอามาพันแปรเป็นอาหารได้นะจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ ต้มขี้เหล็กไว้แกงค่ะพี่น้องขี้เหล็กแห้งเนาะค่ะ จะได้ต้มโดนจักน้อยสามน้ำเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ยังต้มบ่หมดแล้วค่ะผักขี้เหล็กได้มาจากเมืองไทยค่ะแพ็คมาอย่างดีผักขี้เหล็กแห้งเนาะจ้าพี่น้อง ยายต้มให้มัน จืดน้อยหนึ่งเนาะค่ะก็บ่ให้จืดคักเนาะค่ะให้ขมจักน้อยเนาะจ้ายายสิแกงให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง มากินแกงผักขี้เหล็กนำกันเด้อจ้ะก็สิมืดสีมืดๆจักน้อยเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า ไฟบ่แกงเนาะค่ะนี่ค่ะผักขี้เหล็กต้มค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ สามน้ำนี่ละจ้ะ บ่ให้จืดคักเนาะพี่น้องพ่อให้สีขมอำลำจักน้อยแซ่บๆเนาะค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อมาเอาผักขี้เหล็กไปแกงน้ำยายหน่าจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ยายสิมาแกงผักขี้เหล็กพี่น้องหลังจากที่ยายต้มให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แกงผักขี้เหล็กแห้งเนาะค่ะที่ได้มาจากเมืองไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเขาเอามาให้เนาะจ้ะ ตอนนี้มาเบิ่งวิธีของคนทางภาคอีสานแกงเนาะจ้ะพี่น้องแต่ละจังหวัดจะบ่คือกันเนาะค่ะแกงแต่ว่าทางบ้าน ยายนัดนี่จะบ่ใส่ข้าวเบื่อเนาะจ้ะจะแกงเป็นยอดเป็นใบเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเลยจ้ะสูตรของยายนัดเองจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้ยายได้ น้ำยานางกระป๋องเนาะค่ะ ยานางกระป๋องพี่น้องสองกระป๋องได้ยายซื้อมาแล้วจ้ะ ยายก็จะใส่เครื่องที่ยายตำแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ มีหอมมีพริกแห้งเนาะค่ะตะไคร้ใบมะกรูดยายหั่นไว้แล้วเนาะค่ะตะไคร้ยายก็ตำแน่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่เข้าไปเลยจ้ะ อันตำบ่แหลกเด้อค่ะพี่น้องตำพ่อกระปุกกระปีกนี่แหละจ้ะ แกงผักขี้เหล็ก ทางบ้านยายนัดแกงสี่ละจ้ะพี่น้อง ใส่กระเทียมใส่หอมเนาะจ้ะ เดือดพอดียายก็จะกรอง ปลาร้าใส่เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กรองปลาแดกปลาร้าใส่พี่น้องปลาร้าปลากระดีกลางมันหลายเนาะค่ะ แกงผักขี้เหล็กถ้าบ่พอปลาร้านี่จะบ่แซ่บเนาะจ้ะพี่น้อง ยายจะกรองใส่ก่อนเนาะค่ะ ค่ะ ตองปลาร้าใส่แล้วเนาะพี่น้องเขาก็สิมาเอา ปรุงเครื่องมาเอาผักขี้เหล็กใส่เนาะค่ะยายก็ได้หมูเนาะพี่น้อง ได้ขาหมูมาต้มเนาะค่ะขาคอหมูพี่น้องขาหัวเข่าหมูเนาะจ้ะ ยายเอามาต้มแล้วจะมาหั่นเนาะจ้ะพี่น้อง ยายก็สิเอามาใส่แกงผักขี้เหล็กแทนหนังเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะผักขี้เหล็กที่ยายต้มแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อันพวกมันหน่อยได้ยายก็สิใส่โซฟีดไว้เนาะจ้ะ นี่ค่ะ ใส่ขาหมูกับอัน ปลาหมึกจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเพราะมันหอมๆเนาะจ้ะ อันปกติจะมีผักชะอมก็ใส่ชะอมเนาะค่ะพี่น้อง นี่ สูตรของยายนัดเองล่ะจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ยายใส่น้ำปลาร้าไปแล้วเนาะค่ะ จะบ่ใส่อัน รสดีเด้อค่ะพี่น้อง แกง เล่าสูตรโบราณโบราณเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กะสิผงนัวล่ะจ้าพี่น้องผงนัวใส่เกลือใส่ปลาร้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า แซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับผงนัวนี่แหละพี่น้อง ใส่ผงนัวเนาะจ้าเนาะ ค่ะ ยายก็สิใส่ผักขี้เหล็กเลยเนาะจ้าพี่น้อง ผักขี้เหล็กนี่เป็นยอดสมุนไพรของไทยเลยนะจ้าเนาะพี่น้อง มีประโยชน์หลายอย่างเนาะจ้า แม่นสิแห้งปานใดเฮามาต้มหลายๆน้ำพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ต้องเอาจืดคักเนาะค่ะเอาพอสิวขมน้อยๆพี่น้อง นี่ค่ะยายก็สิใส่ขี้เหล็กเนาะค่ะพี่น้อง แต่ละภาคแต่ละจังหวัดอันอาจจะเกี่ยงบ่คือกันหรือว่าแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละบุคคลก็สิเฮ็ดบ่คือกันแล้วแต่ผู้ใดมักสูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะ อันนี้ยายนัดแกงสิค่ะพี่น้อง มีชะอมก็ใส่ชะอมเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ผักขี้เหล็กไทยเฮาเนาะค่ะสมุนไพรล้วนๆพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะค่ะ เฮาเสียกับเขาอิหยังก็สั่งพี่น้องว่าแตะน้ำกับตอนมันสมดุลกันเนาะค่ะ มันก็สินัวเองพี่น้อง ใส่พริกแห้งนำยายก็สิใส่พริกสดนำเนาะค่ะพี่น้องจ๋า สุดท้ายก็สิใส่ผักชีลาวเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ใส่น้ำปลาจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ปลาร้าเฮาก็ใส่แล้วล่ะจ้ะ ใส่เกลือน้อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง เดือดพักๆเนาะจ้ะ นี่ค่ะ พริกกับใบมะกรูดเนาะจ้ะกับตะไคร้พี่น้อง ยายมักกินเผ็ดเนาะค่ะยายก็สิใส่พริกหลายๆเลยจ้ะ เวลาเรากินกับข้าวเหนียวเราก็กินพริกน้ำเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ พริกสดใส่เลยพี่น้อง ใบมะกรูดก็ใส่แล้วจ้ะ สุดท้ายยายก็ใส่ผักชีเนาะค่ะพี่น้อง ซี่มึงรสชาติจะกรอบกันจ้ะ ลูกโดดพี่น้อง พอดีเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเอาแกงผักขี้เหล็กแม่น่ะไปกินกับข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเอ้ย แกงเล่าๆ สูตรของย่านาดเองพี่น้อง สุดท้ายย่าก็จะใส่ผักชีเนาะค่ะ ผักชีกับต้นหอมพี่น้อง ต้นหอมกับผักชีนี่ หอมเมืองนี่บ่คือหอมบ้านเฮาเด้ค่ะเปื่อยยากพี่น้องหอมนี่ ผักชีใส่ที่หลังเนาะค่ะแต่ว่าหอมมันหอมแขกยายก็ตำใส่แล้วล่ะจ้ะพี่น้อง ไปแต่กินบ่ค่ะแกงขี้เหล็กพี่น้อง สุดยอดสมุนไพรไทยเลยดิจ้านี่มีประโยชน์หลายอย่างเนาะจ้ะ น้ำกับตอนพอดีกันพี่น้อง น้ำหลายจะบ่แซ่บนะคะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย ของโปรดเลยจ้าเด้อมาเอาเด้อค่ะพี่แกงขี้เหล็กพี่น้องเลย เนี่ย ยายก็สิใส่ผักชีได้บัดพี่น้อง ผักชีลาวล่ะค่ะของแซ่บเนาะค่ะเนาะ ปิดไฟเลยค่ะ ผักซี่นี่คันเฮาใส่โดนจะบ่หอมนะคะพี่น้อง นี่พี่น้องพอเฮาปิดไฟมันก็อ่อนอ้วนร่วงสิล่ะจ้า พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวแกงขี้เหล็กยายนัดเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ยายสิแกงไว้แต่กินไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ยายบ่ได้กินให้พี่น้องได้เบิ่งดอกจ้ายายแกงให้เบิ่งซื่อเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะคลิปนี้ยายนัดก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจซึ่งกันและกันเด้อจ้าแกงผักขี้เหล็กพี่น้องใส่ผักซี่ลาวเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องจ้า เสพเป็นตาหน่ายพี่น้องของโปรดเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ